อ่ะอันนี้ก็ เป็นหม้อแกงเผือกมะพร้าวอ่อนนะคะ อันนี้เราเตรียมที่จะ กกอบนะคะ เตรียมที่จะอบใส่มะพร้าวอ่อน วางข้างหน้านะคะ จ้าไปดูวิธีทำการอบกันเลย อบมีสองแบบนะคะ จะอบในเตาอบแบบใช้ไฟฟ้ากับ จะอบเตาถ่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทั้งสองอย่าง อ่ายายนาตาสอนก็ปอกเผือกนะคะ วันนี้จะทำหม้อแกงเผือก อันนี้ก็คือวิธีการปอกเผือก เผือกบ้านเราจะอร่อยนะคะ เหนียวซุย เนี่ยปอกเผือกเตรียมไว้อ่าอันนี้ปอกเตรียมไว้
อันนี้ที่ยังไม่ปอกนะเนี่ย อันนี้คือปอกแล้ว
ไปดูวิธีทำกันต่อไปค่ะ
มันสัมผัส
อ้าว ถ่ายแล้วนะ นี่ก็คือขั้นตอนการนึ่งนะคะ เมื่อกี้ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็มาหั่นนะคะ หั่นเสร็จแล้วเราก็มานึ่งจ้า ขอดูวิธีขั้นตอนกันต่อไปนะคะ อ่ะ เว้าเลย แม่โคเว้าเลย
นึ่งเผือกนะคะ ต้องให้แบบเนื้อมันผุแบบนี้นะคะ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ
เออเนื้อซุยซุย
เนี่ย เนื้อมันผุผุเนี่ยแบบนี้
อืม จ้า
ถือว่าใช้ได้
จ้า ดูขั้นตอนการต่อไปนะคะ
ตลาดบางทีตลาด
อ่ะ อันนี้ก็คือหั่นหอมนะคะ อันนี้หอมนี่เราจะไปเจียวใส่กับ อ่าขนมหม้อแกงเผือกนะคะ อ่ายานาหั่นก่อน
ขนมหม้อแกงเพื่อ
รถเขาก็มาหาอยู่ในสามโลร้อยสามโลร้อยนะ
อืมหม้อแกงเผือก อืม
อืมไม่ได้เห็น
ท่านเห็นท่านเห็นผ่าน
เอออันนี้ อันนี้หั่นใส่หม้อแกงเผือกนะคะ
เมื่อวานนี้ได้ยินอยู่ได้มาสองรอบเด้
เผือกเราก็เพิ่งจะนึ่งเสร็จเนาะ
ประกาศเขาบอกสามโลร้อยสามโลร้อย
จ้า เดี๋ยวหั่นอีกให้ดูอีกนิดนึงนะคะ
โลร้อยโลสาม
โอ้มีดคมมากเลย
เออ ไม่ไม่เห็นเสื้อผ้าอะไร
มีดคม
ได้หายเสียเขากันแน่ว่ะ
มีดคมมากเลย
ว่าก็จะปีกายที่ซื้อ จุ่มนั้นเนี่ยก็ออกมาแล้วไม่ได้เพื่อกาซื้อ
อ่า ได้เนาะ
ซื้ออันนั้นซื้อ
อันนี้เจียวหอมใส่หน้าหม้อแกงเผือกนะคะ อ่า เจียวให้เจียวให้เกรียมให้หอมเลยนะคะ จ้า ทำแบบบ้านๆกระทะเราดำๆนี่แหละ วันนี้มีบุญค่ะ อันนี้คือหอมเจียวที่เราจะใส่
หน้าปากหม้าหม้อแกง
หน้าหม้อแกงเผือกนะคะ โอ้โหอันนั้นอู้กรอบมากเลยอ่ะ โอ้หลายมือเลยหยุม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 
อืมหมดกับมอง
อืมแซ่บแซ่บแซ่บ อืมแซ่บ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 อืมอร่อย
หม้อแกงอะมันได้สามถาดสี่ถาดทุน
อันนี้คือเผือกนะคะ เผือกที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาบดให้ละเอียดนะคะ ทำหม้อแกงเผือกค่ะ เรานึ่งเสร็จแล้วเราก็จะมาตำนะคะ ทีนี้ ยายนาก็จะตำตำตำนะคะ
เฮ้ยเจ้าคือมีมาตาม
ตำให้ละเอียดนะ
คือมีมานางตามที่
ฮะ ตำซิเลอ
หน้ามันไปโต๊ะไหมเนี่ย
ซิเลอ บอก เอ้ยตำน้อยๆนึงคือเพิ่นหูจักซื่อๆ เนี่ยตำแบบนี้นะคะตำให้หมดเลยตำให้ละเอียดนะคะ
ไม่ละเอียดก็ไม่เป็นไร
อ๋อไม่ละเอียดก็ไม่เป็นไร
เพราะว่าจะปั่นอยู่
บอก อันแม่ครัวบอกว่าไม่ละเอียดก็ไม่เป็นไรยายนาตาสอนเป็นลูกมือนะเพิ่นเด้อ เป็นน้องสาวนะคะจบคหกรรมมาจากมุกดาหาร ยายนาตาสอนมาเที่ยวบ้านก็เลย มาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดก็จะเฮ็ดเป็นลูกน้องมือเพิ่นเด้อเป็นลูกมือเพิ่น มีพวกพี่ๆพี่สะใภ้ พี่สาวน้องสาวนะคะช่วยกันทำ เรามีงานบุญนะคะทำบุญหาแม่ มันก็อาจจะ เป็นแบบบ้านๆนะคะ แบบโบราณเลยแหละค่ะ
โบราณเลยแล้วเนาะ
เออโบราณแท้ๆเลยเราไม่ได้ใช้เครื่องมืออะไรมาก
โบราณ ฮีตข้องตะกี้ตะเก้าผัวเมียผ้าเอ็ด
เออฮีตคองตะกี้ตะเก่าพี่สะใภ้บอกนะคะ
ผัวเมียผ้าเอ็ดผ้าเข้าผ้าน้ำ
อืมเฮ็ดพาข้าวพาน้ำให้พ่อให้แม่เฮ็ดสังฆทานให้เพิ่นน่ะนะเพิ่นจากไปแล้วได้สี่ปีละ เออจ้าเพิ่นตำ ให้ไปครัวเพิ่นตำเด้อนี่เด้อ เออเพิ่นตำแค่แป๊บเดียวแล้วเพิ่นจะไปปั่นอีกนะคะ โอ้เพิ่นเฮ็ดแบบนี้
ให้เวลานั้นก็ให้มันได้เคี้ยวเนื้อหน่อยๆจะใส่มะพร้าวอ่อนด้วยนี่
โอ้ โอ้ใส่มะพร้าวอ่อนไปด้วย
เป็นเผือกมะพร้าวอ่อน
เผือกมะพร้าวอ่อน เขาเรียกว่าหม้อแกงเผือกมะพร้าวอ่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
เอาไปเพื่อนมื่นบ่
อันนี้ตำได้เยอะมากเลยนะคะได้ประมาณไข่ ตีไข่ใช่ไหม
ตอกไข่
ตอกไข่ตีให้ละเอียดเลยนะคะ
นี่ ลงไปแล้ว
เอออันนี้เอาถ่ายแม่ครัวหน่อยอันนี้คหกรรมมุกดาหารเลยนะคะนี่ นี่แม่ครัวเอกของเราวันนี้นะคะ อืมอ่าตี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 ตอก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 นี่แหละ ไข่ยี่สิบฟอง ไข่ประมาณ
ประมาณสี่ถาด
ไข่สี่ถาด
เออไม่ไม่ขนมจะได้สี่ถาด
อ๋อขนมขนมประมาณสี่ถาด
ถาดถาดขนาดสิบคูณสิบสิบนิ้วอ่ะสิบคูณสิบ
อ่า สิบคูณสิบนะคะถาดขนาดของถาด เราวันนี้ทำประมาณสี่ถาดใช้ไข่ยี่สิบฟอง อันนี้คือสูตรแนะนำเนาะไข่ไข่ไก่
คือทำขายอาจแนะนำคือแบบว่าวัตถุดิบหาง่ายสำหรับคนที่เขาอยู่ต่างประเทศหาไข่เป็ดไม่ได้
เออ โอเค
ก็คือไข่ไก่ก็ใช้ได้
อ่าเราใช้ไข่ไก่แทนไข่เป็ดนะคะ
ตอนนี้ก็ใส่
ไม่ต้องไปทำ
น้ำตาลปี๊บลงไปนะฮะ
นั่นเห็นแล้วมันเคยใช้
ต้องใช้มือขยำขยำเด้อพี่น้อง
มือล้างสะอาดแล้วนะคะ
มือล้างสะอาดแล้วฮะ ขยำขยำหยำเลย
นั่นเห็นไหมเจ๊สะ
ขนมปิด ขนมปิดไปใช้น้ำตาลปี๊บ
ฮะ
หนึ่งโล
เอ้า
หนึ่งกิโลกรัม กินกับข้าวแซ่บเท่านี้เนี่ย
อะไรวะ
ตามด้วยน้ำตาลนะฮะ
ต้องผสมกันเพราะว่าถ้าใส่แต่น้ำน้ำน้ำตาลปี๊บมันขนมจะไม่หอม
อืม
ต้องมีน้ำตาลอ้อยด้วย
เด้งอะเลยของตู
ทุกเองเรามาเบิ่งเฮ้อ
ใส่ถ้วยเล็ก
อันนี้หนึ่งถ้วยตวง
หนึ่งถ้วยตวงยาง
สองถ้วยตวง
สองถ้วยตวง
ร้อนอยู่ เพราะมันต่างกันจะไปเชื่อ
นะฮะ
ไม่เห็นติ
มี อยู่ในห้อง
ลูกมันไปรับลูกมันติ
ทีนี้ก็เตรียมขยำ
ป้า
แล้วยางเขามาว่าจะเข้าห้องน้ำนะ
แล้วหอม
แม่มันไปรับลูกมันบ่
มันก็ลงเลยนะสิ
เป็นเลอร์แล้ว
ใส่เกลือลงไป
แพงลายก็สิได้เจ้าขาย ขายเฮืออัน
ทีนี้ก็ใส่เกลือนะฮะ
เช่นเพราะมันตายอยู่
หนึ่งช้อน
สอง
สอง
หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนครึ่ง
ช้อนครึ่งเหรอ
เกิดดิ
อืม
ใส่เบิดเลยทั้งมือน่ะแล้วก็ขยำขยำรวด
มันแน่นอยู่เลยว่ะส่วนปกติแต่มันน่าน่ะมีแน่น
มันบอกอุณหภูมิเฮ้ยแต่ว่าฮอดแปดองศา
อืมปิดแล้วก่อนเมียย่าเองค่ะปิดไป
ใช้มือขยำขยำเลยมือก็ล้างสะอาดแล้ว
ไม่ได้เปิดเนาะ
ขนมไทยต้องใช้มือเด้อ
อืมแบบนี้เหรอ
ทุกคลิปเขาก็ใช้มือหมด มันต้องสัมผัส
อ๋อน้ำตาลผสมกับ
ไข่
ใบเตยไข่
แล้วก็เจีย
เกลือ
อือฮึ
อืม
คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ
มีไหมเรื่อง
จนกว่าจะได้
ต้องยังไปเชื่อ
อะไร
ลงเลย
กล่องแล้วเพราะว่าวัตถุดิบนะสำหรับคนที่อยู่เมืองเนาะ
อร่อยดี โอเคนะ
เนี่ย
ได้
ลงเลย
โอเค
หมดเลย
ใส่กล่องหนึ่งเลยใช่ไหมกี่มิลนี่
พันกรัมหนึ่งกิโล
หนึ่งหนึ่งพันกรัม
เอามันก็เป็นน้ำแล้วนั่นลงตา
มีขยะเลย
ยังไม่เขย่ามันนอนก้นเขย่าก่อน
เขย่าก่อนนะ
ปิดมา
โอ้ ยเจ้าก็ได้ค่อยละงง
โอ้ยเนาะ
ไม่เมื่อกี้นี่คือ
แล้วก็สิให้ท่านพี่ว่าเอ้าก็บ่เขย่า
เอาเลยนะ
เด้
นี
เอออัน่นี้ถึงจะเข้มข้นนะ
นะฮะผม ใส่ไปเลยทั้งกล่องเลย ล้างล้าง
อ่าทีนี้ก็ขยำขยำใส่กะทินะคะ
ตู้เย็นเป็นอะไรวะ
อันนี้หนึ่งพันหนึ่งพันมิลนะคะ
มันไปสิเลยพออีมันจะ
อ่ะโรยเลย มาเทลง
นี่ลงหมดเลย เดี๋ยวปุ๊เฮกับเกงเจอ
เทลงให้หมดเลยเทลงหมดเลยบ่เฮ้ย
หมดเลยละ
กวนมอเห็นไหม
อ๋อ
โอ้ไม่ได้ทำง่ายๆนะฮะขนม
โอ้ยไม่ใช่ทำง่าย
โอ้สันขอโทษละขายแพงแล้วก็วัตถุดิบแพง
สุดยอด
ๆโอ
วัตถุวัตถุดิบแต่ละอันก็คือแพง
้ เอออันนี้ก็คือ
หอมก็แพงอะไรก็แพง
เทน้ำตาลไข่
เอาถึงขายชิ้นนิดเดียวถึงขายยี่สิบสามสิบบาท
แล้วก็มะพร้าวนะคะที่เราคลุกเมื่อกี้เทลงไปใส่ในเผือกนะคะแล้วทีนี้ก็กวนให้ได้เลยนะคะคือเอามือขยำขยำให้เข้าเนื้อเป็นเนื้อเดียวกันเลย
ดิ ถ้าดังแล้วน่ะ
นะคะ
ไม่
โอ้
โอ้ตัด
อ่ะทีนี้เทลงนะเท
ที่เราว่าไปหาโทยเพอเฮาค่ะ
เอ้าทำไมบางค่อยน่ะไงล่ะ
โอเคนะ
อ่าอันนี้ไอ้เถาสอนเทลงนะคะ เถาสอนช่วยกัน อันนี้หม้อแกงเผือกนะคะเรากำลังปั่น
ทีนี้ก็ตามด้วย
ต่อเลยน้ำมันหอมเจียว
น้ำมันหอมเจียวนะฮะ
ถ่ายถ่ายกำลังถ่ายอยู่
ครึ่ง อันนี้คือน้ำมันหอมเจียวนะพี่น้อง ช้อนครึ่ง
หนึ่งถ้วยตวงหนึ่งถ้วยตวง
วุ่นทั้งบ้านเลย
ใส่ให้มันหอม
ใส่น้ำมันหอมใส่ให้มันหอมนะฮะ
หม้อแกงก็ต้องหอมหอมเจียว
หม้อแกงใช่ฮะ โอเคฮะ
อ่าทีนี้ก็มากวนนะคะ
ข้าแต่โยกนิ้วเด้อพี่ท่านเด้อ
เอออันนี้กวนอ่าเขาเรียกอะไรนะ
เฮ้ย
หม้อแกงเผือกนะ
เอาถาดเพราะมัน
อ่า ตาสอนเพื่อนก็กวนนะคะกวน
กวนฮะกวนให้มันได้ที่เด้อ
ยกนิ้วออกกันนี้
อืม กวนจนเขาได้ที่แข็งไม่เป็นบ่อดวงตา
เออเขากวนไปก็เดี๋ยวพอว่าได้ก็ได้
เอออันนี้แบบสูตรโบราณมากเลยนะคะหม้อนี่ดำปีเลยนะคะเพราะว่าใช้เออ
สไตล์บ้านเราบ้านเราทำกินครอบครัว
เพราะว่าเราใช้หม้ออ่านึ่งนึ่งนึ่งฟืนนะคะ ดังนั้นหม้อก็เลยดำปีนะแบบโบราณเลย
ดี บอกเขามีกระใส่อะไร
กวนไปเรื่อยๆก่อนนะคะกวนให้ได้เท่านี้นะคะยานาตาสอนนะคะ
ได้แล้ว ตักแบบนี้ให้เขาดูว่า
เออตักตักให้เขาดู
แล้วก็หยดให้เขาดูคือมันไม่หยดไหลก็โอเค
โอ้ให้มันอ่าให้เหนียวเหนียวอย่างนี้เนาะเออ
เนื้อแน่นๆ
แม่ครัวบอกว่าให้เหนียวเหนียวอย่างนี้นะคะ
อันนี้ไม่ใส่ไม่ผสมแป้งเลย
อ่า
เผือก
เผือกร้วน
หอมเลยหอมมากเลย
เผือกร้วนๆนะฮะ
หอมมากเลยพอละมั้งเนี่ย
พอแล้วปิดเลย
ปิดเลยเนาะ
เพราะว่าจะไปปั่นปั่น
โอเคฮะ
อืมอ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
ก้น อันนี้น้ำมันหอมเจียว
น้ำมันหอมเจียวนี่เราจะเทใส่ถาดแล้วก็
เยอะกว่านี้เลยนะ
อ่าให้ทั่วๆนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ถาดนี้ติดขนมติดถาดนะคะ ใช้ทั้งสองถาดเลย
กระลิ่งนิดนึง
น่า โอ
โอ้เก่งมาก
สวัสดี้
ยหลาน
เลย
จ้ามาหอมแก้มก่อน
มาจาก หลานมาจากโรงเรียนละ
มาหอมแก้มก่อน
หลานมาจากโรงเรียนละให้ดูบรรยากาศ บรรยากาศอ่าหลานเพิ่นไปหอมแก้มมาโอ
นี่น่ารักจังเลย
้ยนี่คือบรรยากาศนะคะ อ่า
เดี๋ยวละพอละ
โอเค อันนี้คือเราเทลงถาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ปาดหน้าให้เรียบ
อ่าทีนี้ปาดหน้าให้เรียบก็คือนี่คือวิธีทำปาดหน้าให้เรียบ แม่ครัวเพิ่นเก่งมากเขาทำขายออนไลน์
ถ้าทำขายอะคือต้องปาดให้มันเสมอเพราะว่า
อืม
เวลาตัดขายมันชิ้นมันจะได้เท่ากัน
เพิ่นเพิ่นขายออนไลน์ด้วย น้อง
ใส่น้ำมันหอมใส่ให้มันหอมนะฮะ
หม้อแกงก็ต้องหอมหอมเจียว
หม้อแกงใช่ฮะ โอเคฮะ
อ่าทีนี้ก็เริ่มอบแล้วนะคะ เราอบ อบแบบโบราณค่ะ อ่า หม้อแกงเผือก ข้างล่างชั้นสี่เหลี่ยมนี่จะเป็นเผือกนะคะ แต่เราใช้ถ่านไว้ข้างบนอบเพื่อที่จะให้หน้าเขา ไหม้เกรียมหอมเหลืองนะคะ
โคหมูอยู่แกงเขียวหวาน
จ้า
โอ้
อ่ะ อันนี้คือไส้มะพร้าวอ่อนนะคะ เรากำลังอบอยู่นะคะ อ่ะ หม้อแกงเผือกไส้มะพร้าวอ่อนนะคะ อันนี้ นี่ เตาอบของเราอย่างใหญ่เลยนะคะ บ้านยายนาตาสอนนะคะ จ้า อันนี้จะเป็นหม้อแกงเผือกหน้ามะพร้าวนะคะ อันนี้เราใช้เอ่อเตาอบ เตาอบอบนะคะ อันนี้นะ ถาดนี้นะคะ ถาดนี้จะเป็นหม้อแกงหน้ามะพร้าว
เบียกเพิ่นกัน จะแล้วจะแล้วแล้วล่ะอาณาอาภาฮะ
อืม
เออ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายนาตาสอนด้วยนะคะ
เอาซะเด้อไอ้มีเงินเติมน้ำมงน้ำมันพอบ่ล่ะจังได
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หม้อแกงเผือก
เออก็เติมนั้นนี้ก็เติมมาก่อนก็ได้เพราะว่าผมก็โอนให้หาก่อนบอกกับเวลา
หน้าหอมแดงนะคะ หอมเจียวนะ ขอบคุณมากค่ะ